แล้วนี่ข้างหน้ากล้องนี่ใครเนี่ย หนุ่มน้อยมาอีกนะ <laughs> ดูนะครับ พอจะมีปลาบ้างหรือเปล่า อุ้ยมีนะ ปลาอะไรอ่ะ โอ้ย เอา โอ้โห สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นาๆ FC ช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่ นะครับ พบกับผมช่างณเดชนะ วันนี้พามายกรอบนะครับ มายกเพราะว่าเดี๋ยวจะย้ายจากตรงนี้เนี่ย ขึ้นไปบนอ่างแล้วนะครับ ช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วง ปลายฝนต้นหนาวแล้วช่วงลมลงเนาะก็ จะขึ้นไปดักปลาบูบนอ่างเก็บน้ำนะครับ จะย้ายจากหมายนี้ไปรอบทั้งหมด2ลูกครับ และเดี๋ยวว่าจะทำเพิ่มด้วย ก็เปิดคลิปให้ดูซะก่อนเผื่อ วันมายกมาย้ายเนี่ยเผื่อปลายังเข้าเผื่อได้กับข้าวนะครับ แล้วนี่ข้างหน้ากล้องนี่ใครเนี่ย หนุ่มน้อยมาอีกนะ <laughs> ไอยูโรมาเล่นด้วยครับ <laughs> จะยกเองไหมหรือให้ลุง ยกไหวเปล่าหนักอ่ะลองอ่ะเดี๋ยวลุงยกเองก็ได้มันหนัก ขึ้นมาก่อน มีหรือเปล่าเนี่ย เงียบเกิน โอ้อุ้ย ปลาอะไรไม่รู้ครับ พอมีอยู่ นี่ <laughs> ได้ปลาช่อนน้อยตัวหนึ่ง ได้ ปลาช่อนน้อย กัตตะกับน้อยปลาช่อนน้อยปล่อยมันไปครับ ลูกนี้เนี่ย เดี๋ยวจะตากให้แห้งก่อนเนาะมันจะได้เบา แล้วเดี๋ยวย้ายเอาขึ้นไปบนอ่างกันครับ เดี๋ยวไปดูลูกที่สองกัน ตอนแรกเนี่ย ดักอยู่ตรงนู้นครับ <laughs> ตรงโค้งนู่น แล้วเนี่ย สงสัยมันมีช่วงที่ฝนตกก่อนหน้านี้สัก 4-5 วัน แล้วมันมีพายุ น้ำจะท่วมนี่พัดรอบมาอยู่ตรงนี้ อ่ะ ดูนะครับ พอจะมีปลาบ้างหรือเปล่า แต่ตั้งใจมาเก็บรอบย้ายครับ ตั้งใจว่าจะมาเก็บรอบย้าย เผื่อได้กับข้าว อุ้ยมีนะ ปลาอะไรอ่ะ โอ้ย เอา โอ้โห โอ้ย ปลาเยอะเลยครับ แม่ลูกเดียวนี่ได้กับข้าวเลยนี่ นี่ โอ้โห เด็ดครับเด็ด มาครับ แม่ เนี่ย เยอะมาก ดูนะเทออกมาครับ โอ้ดู ไม่น้อยไม่น้อย นี่ ไปแล้วปลาดุก นี่ มาโลมาดู ชัดๆ ปลาดุกสองตัวนี่ก็กับข้าวมื้อแล้วนี่แล้วที่สำคัญครับ ปลาดุกแบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าปลาดุกอุย หรือว่าทางใต้จะเรียกว่าปลาดุกเนื้ออ่อนนะครับ สังเกตจากอะไรสังเกตจากหัวเนี่ย ถ้าเป็นปลาดุกด้านเนี่ย หัวกะโหลกเนี่ย มันจะหยักและกระแหลมมาอย่างนี้ครับแต่ตัวเนี้ย มันโค้งป้านเนี่ยแบบเนี้ย แบบนี้เขาจะเรียกว่าปลาดุกอุย และลำตัวเนี่ย มันจะค่อนข้างสั้นป้อมครับ นี่ คู่กันเลย ปลาดุกอุยนะเด็ดมากครับหากินยากมากๆปลาดุกแบบนี้ปัจจุบันนะครับ แล้วนี่ก็เป็นปลาช่อนไซส์ปักเบ็ดชะโดครับนี่ แล้วก็ยังมีพวกปลาตะกับ ปลาซ่า แล้วก็ ปลาฉลาดครับ ตัวนี้เป็นปลาสลิดนี่ อันนี้หอยเชอรี่ แล้วตัวนี้ก็ปลาบูนะ นี่ เอาไปครับอันนี้ก็ทำเหยื่อชะโดได้เดี๋ยวได้ล่าชะโดกันช่วง ฤดูลมหนาวเนี่ยครับจะมีตัวอีกเหมือนเดิม เราจะล่าชะโดกันช่วง หัวฝนกับหัวลมหนาวเนี่ยครับ เนี่ยก็ใกล้จะฤดู ที่ล่ามันได้และฝายทุกคลองเนี่ยจะปิด และน้ำก็จะนิ่งชะโดจะมีตัวครับผมจะกินเบ็ดง่าย สะสมเหยื่อกันไว้ซะก่อนนี่ ช่อนนี่ไซส์กำลังครับ แต่ว่าชุดนี้นี่กับข้าวละ เดี๋ยวเลือกตัวใหญ่ๆไปครับเล็กๆเดี๋ยวปล่อยไปมั่ง นี่ครับของเด็ดอยู่นี่ ปลาดุกอุย นี่ครับ เนี่ยครับ ไซส์แบบนี้เดี๋ยวปล่อยหมดเนี่ย เล็กแล้ว อันนี้ได้ตวง อ่ะ ที่เหลือชุดนี้เดี๋ยวปล่อยไปครับ ก็ ชีวิตบ้านๆเนี่ยมันค่อนข้างจะหากินไม่ยากครับปลา อันไหนตัวเล็กเราก็ปล่อยไปว่า ให้มันโต ก็เลือกเอาแต่ตัวใหญ่ๆครับ หอยเชอรี่ก็ไม่เอา มานี่ ปล่อยครับ นี่ส่วนที่เราจะเอากลับบ้านนะครับ เอาไปทำกับข้าวมื้อใหญ่เลยนี่ ก็ มาฟุกเอาลูกที่สองนะครับ น้ำพัดสลอบ หลุดจากที่ดักเก่ามันก็ยังได้ปลาอยู่นะครับนี่ ก็ เดี๋ยวผมจะเอาปลาชุดนี้เนี่ย ไปทำเมนูอะไรก็ตัดเข้าครัวพื้นบ้านกัน ไปครับ มาครับมาทำครัวกัน ตัดมาเข้าครัวพื้นบ้านของเรานะครับนี่ จากที่ไปยกรอบมาแล้ว ลูกที่สองนี่ได้กับข้าวเป็นมื้อเลยครับเอา ปลาดุกอุยนะมาทำกับข้าวครับ จะสังเกตว่าถ้ามันเป็นปลาดุกอุยเนี่ย เนื้อมันจะออกส้มแบบนี้เลยครับ ถ้าปลาดุกด้านเนี่ยมันจะออกขาวแดงนะ ก็วิธีสังเกตปลาครับแต่ว่าถ้าดูไม่เป็นเนี่ยอย่างต้นคลิปที่บอกให้ดูที่กะโหลกมันครับ ถ้ากะโหลกป้านเนี่ยปลาดุกอุยแน่นอนตัวกะโหลกป้านตัวสั้นป้อมนะครับ ถือว่าเด็ดมากๆนะปลาดุกแบบนี้ แล้ววันนี้เราจะทำเมนู แกงแดงกะทิสด ผักออมแอมนะครับนี่ คล้ายๆผักขะแยงทางอีสานครับแต่ว่า คนละกลิ่นกันหอมคนละอย่าง เป็นแกงพื้นบ้านเลยครับแบบนี้นี่ เด็ดมากๆแกง กะทิปลาดุกผักผัดออมแอม วันนี้กะทิก็ใช้เป็นกะทิคั้นสดจาก มะพร้าวอีกแล้วนะครับ ที่บ้านเนี่ยนิยมใช้กะทิคั้นสดเนาะมันจะ หอมจะมันกว่าครับ แล้ววันนี้ช่างณเดชมาทำครัวกับคุณแม่นะครับ ก็ช่วงนี้เริ่มว่างแล้ว <laughs> ก็จะให้คุณยายพักบ้างแม่ทำบ้างคนอื่นทำบ้างเนาะ เรามีแม่ครัวเยอะนะครับช่องเรา พริกแกงแดงนี่ก็จะต้องเป็นน้ำพริกแกง กะทิโดยตรงนะครับ เรามีทั้งแม่ครัวตราด แม่ครัวอีสานนะเปียว แม่ครัวตราดก็มีคุณยายกับแม่เนี่ยครับแล้วยังมี <laughs> แม่ครัวใต้ด้วยน้องสาวในพรานนะนาโอมครับ ก็ อาหารการกินก็จะ <laughs> หลากหลายเอามายำรวมกันอยู่ในช่องเดียวเราเลยนี่ <laughs> ช่องผมก็เสนอ ความหลากหลายเขาว่านะครับทั้ง วิธีการหากินน้ำเค็มน้ำจืดมีครบนะครับแล้วก็ วิถีก็หลากหลายรูปแบบเนาะทั้งวิถีคนทะเลวิถีคนอ่างเก็บน้ำ และยังพรานบ้านเราเนี่ยบ้านช่างณเดชเนี่ยก็ จะค่อนข้างหลากหลายพรานหลักๆก็จะเป็น พรานมิตรกับแม็กนะครับส่วนคนอื่นที่มาร่วมเนี่ยก็ พี่ๆน้องๆน้าๆที่รู้จักกันครับจะได้เปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตากันเรื่อยๆ แล้วก็เผลอๆยังมีสาวๆมาให้ชมกันอยู่ตลอดนะครับ นางเอกพาทัวร์อะไรประมาณนี้นะ <laughs> ก็ได้หลากหลายกันไปครับ ก็ช่วงแม่เคี่ยวน้ำพริกแกงกับกะทิก็ บอกเล่าบรรยากาศให้ฟังนะครับ แม่เนี่ยเขาจะเคี่ยวจนกะทิเนี่ย แตกมันให้ดีเลยครับแล้วเดี๋ยวค่อยใส่ปลา ต้องแตกมันแบบนี้ครับ แม่ชอบ แล้วก็ลงปลานะ แม่จะผัด ให้เนื้อปลาเนี่ย สะดุ้งสะดุ้งไฟสักหน่อยครับ แล้วเดี๋ยวจะเติมหางกะทิ เหยาะเกลือไปหน่อยๆครับ แค่นี้พอใช่ไหมแม่
พอแล้วจ้ะ
จากนั้นเนี่ยตั้งไว้รอให้น้ำเดือดให้ปลาสุกนะครับ มาเริ่มปรุงรสกันนะครับ อันนี้คือ ผงปรุงรสรสราชาครับ แม่ไม่ได้ทำหลายคลิปแล้วแม่ก็จะลืมแล้วนะ <laughs> สปอนเซอร์ใจดีของเรา ห่อเบลเลอร์เลยครับเนี่ย <laughs> รสสีเขียวจะรสหมูนะครับ แล้วก็ตามด้วย ราชา ชูรส <laughs> ระวังหลุดมือนะ <laughs> ของคู่กันครับรสราชากับราชาชูรส นี่ ก็จะเหยาะน้ำปลาลอยๆไปหน่อยๆครับเพราะเมื่อกี้เนี่ยเราใส่เกลือเป็นหลักไปแล้ว เค็มเกลือซะก่อนแล้วก็เหยาะน้ำปลาให้หอมๆนะครับ จากนั้นใส่
ใบออมแอมจ้า
ของสำคัญครับ ผักออมแอม โอ้ยหอมฟุ้งเลยครับ น่ากินมากๆร้อนนะ <laughs> ยังไงครับ
อร่อยจ้า
อร่อยแล้วเหรอ <laughs> เรียบร้อยนะอย่างนี้เสร็จแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้วจ้า
นี่ครับ แกงแดงกะทิสดปลาดุกอุ้ย ดูเนื้อครับ ไม่ แกงกะทิทางบ้านช่างณเดชเนี่ยจะเน้นน้ำเยอะหน่อยครับ คลุกข้าวหรือว่ากินกับขนมจีนก็เด็ด มาครับไปชิมกัน นี่ แล้ววันนี้เราจะกินขนมจีนกันนะครับ ก็ มีโอกาสได้กลับมากินข้าวกับแม่บ่อยๆเนาะหลังจากที่ ผมออกจากงานประจำมาแล้วมาทำคลิปทำวิดีโอแบบนี้นะครับ ก็มีเวลาเยอะขึ้น เหมือนกับเราได้ มาใช้ชีวิตในบั้นปลายที่บ้านเกิดแบบเนี้ย ก็ถือเป็นความสุขอีกแบบครับ จากที่ทำงานประจำอยู่ 6-7 ปีอะ พอได้กลับมาอยู่แบบนี้นี่ แม่มีความสุขมากๆครับผม นี่ แม่แกงกะทิหรือแกงเผ็ดเนี่ยแม่ชอบกินกับขนมจีนนะ <laughs> ดูสิ นี่ เมนูแบบนี้คนแก่ชอบครับ ลองชิมให้ดูสักหน่อย <laughs> ไงครับ
อร่อยจ้า
ถ้ามาถ่ายทำครัวกับแม่เนี่ยแม่ก็จะชิมเข้ากล้องให้ดูด้วยนะแต่ว่า <laughs> เวลาทำกับคุณยายคุณยายไม่ชอบนะคุณยายไม่ถนัดแบบนี้ครับก็เลย จะไม่ค่อยได้เห็นคุณยายกินออกกล้องเนาะ แม่จะถนัดกว่า อีกสักคำ เป็นไง ใช้ได้นะชอบใช่ไหมแบบนี้ปลาดุกธรรมชาติเนาะบ้านเรามันหายาก
อร่อยจ้า จ้า
<laughs> มาชวนกินข้าวหน่อยแม่
มากินข้าวด้วยกันจ้า
<laughs> ผักออมแอมก็ใช้กินแหนมได้เลยครับเนี่ย หอม ก็ เดี๋ยวขออนุญาตกินขนมจีนกับแม่นะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆน้าๆเนี่ยชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะ แล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าส่วนคลิปนี้ลากันไปก่อนนะแม่เนาะ
จ้า
สวัสดีคร
สัวัสดีจ้า
บ บ๊ายบาย